สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดกดไลค์นะคะ หรือยอดถูกใจเนาะโพสต์ของ IG นะคะ โดยเว็บไซต์ SPESMM จะทำยังไงนั้นเรามาดูกันเลยเนาะ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์นะคะ SPESMM นั่นเองนะคะ วิธีการเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ ก็เพียงแค่คลิกลิงก์ด้านล่างโพสต์นะคะ และสแกน คิว อาร์ Code ด้านหน้าคลิปได้เลยนะคะ หรือจะพิมพ์ค้นหาใน Google ก็ได้นะคะว่า spesmm ดอท คอม แบบนี้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วก็ให้ลงชื่อเข้าใช้งานไปรอกันก่อนได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่เป็นสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเนาะก็ให้มาที่สมัครใช้งานตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ ให้ทุกคนนะคะกรอกชื่อผู้ใช้อีเมล แล้วก็รหัสผ่านให้เต็ม ให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็ติ๊กคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ เสร็จแล้วก็สมัครใช้งานกันได้เลย และถ้าเกิดใครนะคะที่ขี้เกียจกรอกข้อมูลตามนี้นะคะ ก็สามารถที่จะสมัครใช้งานผ่านบัญชี Gmail กันได้เลยนะ และเนื่องจากเราสมัครไว้แล้วนะคะ ก็ขออนุญาตเข้าสู่เว็บไซต์กันเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีหมวดหมู่และบริการให้เลือกมากมายเลยนะคะ มีทั้ง IG Facebook YouTube Twitter นะคะ และแพลตฟอร์มอื่นๆก็มีให้ด้วยนะคะ และวันนี้นะคะ เราต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจโพสต์นะคะ ก็เลือกไปที่ IG ตรงนี้ก่อนได้เลยนะ นี่นะคะ เลือกหมวดหมู่เราใช้เป็นรวบรวมบริการที่รวดเร็วนะคะ บริการของเราเขาก็เลือกไว้ให้แล้วนะคะ คือยอดถูกใจนั่นเอง เมื่อเลือกครบทุกอย่างแล้วนะคะ ให้ทุกคนนะคะ กลับไป copy link นะคะ ภาพที่เราต้องการจะเพิ่มยอดเนาะ ถ้าเป็นในโทรศัพท์นะคะ ก็กดไปที่ตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์กันได้เลยเนาะ และเนื่องจากเราทำผ่าน เอ่อ คอมพิวเตอร์นะคะ ก็ขออนุญาต copy link ตรงนี้นะ อ่ะ แล้วก็นำลิงก์มาวางนะคะ ใส่จำนวนที่เราต้องการ เราเอาเป็น หนึ่งร้อย เลยเนาะ นี่นะคะ เวลาเฉลี่ยเราคือ สี่ชั่วโมง สิบสอง นาที แต่ความจริงอาจจะไม่ถึงก็ได้นะคะ ค่าใช้จ่ายแค่ สอง บาทเอง จากนั้นให้กดส่งกันได้เลยนะคะ เมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะคะ มันก็จะขึ้นเป็นแท็บสีเขียวมาให้แบบนี้เลย และสำหรับท่านใดที่อยากซื้อบริการอื่นเพิ่มเติมนะคะ เลือกหมวดหมู่และบริการที่ตนเองสนใจกันต่อได้เลยนะคะ และระหว่างที่เรารอออเดอร์นะ เรามาดูบริการต่างๆของทางเว็บดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนาะ เรามาดูที่บริการแรกนะคะ นั่นคือการเติมเงินนั่นเอง ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็มีให้เลือกถึง สาม ช่องทาง ช่องทางแรกคือการสแกน คิว อาร์ Code Wallet ทุกธนาคารเนาะ เติมขั้นต่ำสิบ บาทเองนะคะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม สองพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ช่องทางที่สองนะคะ ซองอังเปา Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำสิบ บาท สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้งนะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่ม สองเปอร์เซ็นต์ และช่องทางสุดท้าย True Money Wallet นะคะ เติมขั้นต่ำสิบ บาทขึ้นไปได้เลย เมื่อเราใส่ยอดเงินเข้าไปแล้ว มันก็จะคิดค่าธรรมเนียมให้เราแบบนี้อัตโนมัติเลยนะคะ ต่อมาในส่วนของบริการนะคะ ก็มีให้เลือกมากกว่า สองร้อย รายการเลย สามารถที่จะมาเลือกดูกันก่อนได้เลยนะคะ ก่อนที่จะเติมเงินเนาะ ก็จะมีราคาต่อยอด หนึ่งพัน คำสั่งซื้อขั้นต่ำสูงสุด แล้วก็เวลาเฉลี่ยไว้ให้นะคะ สามารถที่จะมาเลือกดูกันก่อนได้เลยได้เลยได้เลยนะคะ ต่อมาในส่วนของประวัติการสั่งซื้อนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คออเดอร์ ก็สามารถที่จะมาเช็คผ่านช่องทางนี้ได้เลย ก็จะมีให้ทั้งรหัสบัญชีลิงก์ค่าใช้จ่ายเริ่มนับปริมาณคงเหลือบริการแล้วก็สถานะออเดอร์ขึ้นให้เป็นแบบนี้เลยนะ และสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานแล้วมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นออเดอร์ล่าช้าการชำระเงินหรือปัญหาเรื่องอื่นๆสามารถที่จะมาแจ้งผ่านตัวช่วยเหลือตรงนี้ได้เลย ก็จะมีแอดมินคอยตอบกลับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยกันนะ และช่องทางสุดท้ายของเรานะคะ การแนะนำเพื่อนเป็นช่องทางการสร้างรายได้อย่างหนึ่งเลยเนาะเพียงแค่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วส่งให้เพื่อนเราหากเพื่อนได้มีการลงทะเบียนได้มีการเติมเงินเข้ามาใช้บริการผ่านลิงก์ที่ได้ให้ไป ก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยเนาะจ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะและทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ SPESMM ลองเข้ามาใช้งานลองเข้ามาศึกษาดูกันได้เลยเนาะเอาละค่ะเราจะพาทุกคนกลับไปดูนะคะ ว่าตอนนี้ยอดของเราเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ตอนนี้นะคะ ก่อนที่เราเพิ่มก่อนที่เราจะไปเพิ่มยอดไลค์นะคะ ยอดไลค์ของเราอยู่ที่สอง สองไลค์นะคะขออนุญาตลองรีรอบหนึ่งนะ นี่นะคะจากสองไลค์เมื่อกี้นะคะ ก็ขยับขึ้นมาเป็นสิบไลค์แล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเรารอไปอีกสักพักหนึ่งก็ครบจำนวนหนึ่งร้อยไลค์ที่เราต้องการเนาะก็ถือว่ายอดของเรากำลังดำเนินให้นะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะ สามารถจิ้มลิงก์แล้วลองเข้ามาใช้บริการดูกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ